ริมฝั่งโขงกลางคืน วิมลายืนเดียวดายท่ามกลางแสงโคมลอย หญิงที่ชีวิตเต็มไปด้วยความสูญเสีย แต่ไม่เคยโกรธชะตา เพียงพนมมืออธิษฐานว่า ชาติหน้า ขอให้ข้ามีพลังปกป้องผู้บริสุทธิ์ ทันใดนั้น สายน้ำดึงเธอหายลงไป และในความมืดใต้โขง แสงทองได้ตอบรับคำขอ นี่คือกำเนิดของ พระนางศิริวิมลนาคินี ผู้ถือพลังเยียวยา และรอรักข้ามภพชาติ ในอดีตกาลเมื่อพันปีล่วงผ่าน ณ แคว้นเล็กแห่งหนึ่งริมฝั่งโขง มีหญิงสาวนามว่าวิมลา เกิดในตระกูลช่างแกะสลักผู้มีฝีมือเลื่องลือในการสร้างรูปเคารพและเครื่องบูชาสำหรับวัดและศาลเจ้าทั่วแคว้น บิดาของนางเป็นช่างหลวงผู้เคร่งในศีลธรรม มารดาเป็นหญิงผู้มีจิตเมตตา และเชี่ยวชาญการรักษาด้วยสมุนไพร วิมลาเติบโตท่ามกลางกลิ่นหอมของไม้จันทร์ เสียงสวดมนต์ และบทสอนเรื่องกรรมและบุญที่ฝังแน่นในจิตใจตั้งแต่เยาว์วัย แม้จะเป็นหญิงสามัญชน แต่วิมลามีรูปโฉมงดงามเกินหญิงใดในแคว้น ผิวเนื้อขาวนวลดั่งกลีบบัว ดวงตากลมโตเปล่งประกายอ่อนโยน เส้นผมดำขลับยาวสลวย และรอยยิ้มที่ทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกสงบในใจ นางมิได้ใช้ความงามเพื่อยกตน หากกลับใช้มันเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือผู้อื่น นางมักเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลเพื่อแจกจ่ายยาสมุนไพรที่มารดาปรุง และช่วยบิดาแกะสลักพระพุทธรูปถวายวัดโดยไม่รับค่าตอบแทน แต่ชะตากรรมมิได้โรยด้วยกลีบบัว วิมลาต้องเผชิญกับวิบากกรรมที่ติดตามมาจากชาติปางก่อน นางเคยเกิดเป็นหญิงผู้มีอำนาจในราชสำนัก แต่ใช้วาจาเป็นอาวุธทำให้เกิดการแตกแยกในหมู่ขุนนาง และนำไปสู่สงครามกลางเมือง แม้จะสำนึกผิดในบั้นปลาย แต่กรรมได้จารึกไว้ในจิตวิญญาณ ในชาติที่เกิดเป็นวิมลา นางจึงถูกทดสอบด้วยความสูญเสีย มารดาล้มป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่ได้ บิดาถูกใส่ร้ายว่าใช้ไม้ศักดิ์สิทธิ์ในทางมิชอบ ถูกปลดจากตำแหน่งและตรอมใจตาย วิมลาต้องดูแลน้องชายที่ยังเยาว์วัยเพียงลำพัง ท่ามกลางคำครหาและความยากจน แม้จะทุกข์ยาก แต่วิมลามิได้โกรธแค้นโลก นางกลับยิ่งทำบุญมากขึ้น สวดมนต์ทุกคืน ปล่อยสัตว์เป็นประจำ และถวายเครื่องบูชาที่นางแกะสลักเองให้วัดในทุกวันพระ นางยังตั้งจิตอธิษฐานว่า หากมีชาติหน้า ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในภพที่สามารถปกป้องผู้บริสุทธิ์ และมีพลังพอจะเยียวยาความทุกข์ของผู้อื่น เมื่อวิมลาล่วงเข้าสู่วัยสาว นางได้พบรักกับชายหนุ่มผู้เดินทางมาจากเมืองหลวง เป็นนักพรตผู้มีญาณหยั่งรู้ เขามองเห็นแสงแห่งบุญในตัวนาง และทั้งสองได้ร่วมกันสร้างศาลบูชานาคที่ริมฝั่งโขง เพื่ออุทิศให้แก่เหล่าผู้ที่จมน้ำและวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิด ความรักของทั้งสองบริสุทธิ์และมั่นคง แต่กลับถูกขัดขวางโดยผู้มีอำนาจในเมือง ที่หวั่นเกรงอิทธิพลของนักพรต วิมลาถูกกล่าวหาว่าเป็นหญิงต้องมนต์ถูกจับและเฆี่ยนตีต่อหน้าสาธารณชน นักพรตถูกเนรเทศไปยังแดนไกล นางมิได้โต้เถียง เพียงหลับตาและตั้งจิตอธิษฐานสุดท้ายว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้ใช้ชีวิตนี้ชดใช้กรรม และหากสิ้นชีวิตขอให้ได้ไปเกิดในภพที่มีพลังปกป้องความรักและความดีงาม คืนหนึ่ง ขณะนางทำพิธีปล่อยโคมบูชานาคกลางแม่น้ำโขง สายน้ำได้พัดพานางตกลงไปในกระแสน้ำเชี่ยวกราก ร่างของวิมลาจมหายไปในความมืด ไม่มีผู้ใดพบศพ แต่ในโลกบาดาล เสียงอธิษฐานของนางได้สั่นสะเทือนถึงท้าววิรูปักโขนาคราช ผู้เป็นหนึ่งในจตุโลกบาลแห่งนาค ท้าววิรูปักโข ทรงเห็นจิตวิญญาณของวิมลาที่เปล่งประกายด้วยบุญและความเสียสละ จึงรับนางเข้าสู่นครบาดาล และประทานกำเนิดใหม่ในฐานะ พระนางศิริวิมลนาคินี ธิดาแห่งบาดาลผู้มีวรกายเป็นนาคีสีขาวประกายทอง ดวงจิตของนางยังคงอ่อนโยนแต่ทรงพลัง มีพลังในการเยียวยาและสื่อสารกับจิตวิญญาณของผู้ทุกข์ ในนครนาค พระนางได้รับหน้าที่ดูแลบ่อจิตกรรม ซึ่งเป็นสถานที่ที่จิตวิญญาณจากโลกมนุษย์จะผ่านเข้าสู่ภพใหม่ นางเป็นผู้คัดกรองกรรม และช่วยเหลือผู้ที่มีบุญแต่ถูกบดบังด้วยความทุกข์ให้ได้ไปเกิดในภพที่เหมาะสม นางยังเป็นผู้รักษาสมดุลของธาตุน้ำในโลกมนุษย์และโลกบาดาล ความงามของพระนางมิใช่เพียงรูปลักษณ์ แต่คือความสงบที่แผ่ออกจากจิตวิญญาณ ดวงตาของนางสามารถมองเห็นอดีตชาติของผู้ที่สบตา และวาจาของนางสามารถปลุกจิตสำนึกให้ตื่นจากความหลงผิด แม้จะมีผู้หมายปองมากมายในนครนาค แต่พระนางกลับเงียบงันในเรื่องความรัก เพราะจิตของนางยังคงผูกพันกับนักพรตจากชาติปางก่อน นางมักขึ้นสู่โลกมนุษย์ในคืนเดือนดับ เพื่อเฝ้ามองแม่น้ำโขงที่เคยเป็นสถานที่แห่งความรัก และรอคอยวันที่จิตของเขาจะกลับมาเกิดอีกครั้ง อาจารย์พบ รับดูดวง ตรวจกรรม ดูองค์ใน และสื่ออดีตชาติ และหากท่านต้องการภาพวาดเฉพาะบุคคล อาจารย์กบ รับวาดภาพองค์ประจำกาย แบบภาพสื่ออดีตชาติ เพื่อให้ท่านได้มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว และระลึกถึงเส้นทางบุญของท่านอยู่เสมอ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเพื่อสอบถามคิว และรายละเอียดเพิ่มเติมได้โดยตรงที่ รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยค่ะ